เพราะความเมตตา พี่น้องมีให้ ดังกำลังใจ ให้ผมสู้มา
กระผม ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ พันธ์แท้ชายแดนใต้ ถิ่นกำเนิดที่นี่ ตรงไปตรงมา กล้าคิด กล้าทำ เข้าใจ เข้าถึง พึ่งได้ เพื่อท้องถิ่น เพื่อประชาชน ในเมื่อไม่มีเวที แสดงความสามารถก็ไม่มีใคร รับรู้ถึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวเรา ยุคโลกสังคมออนไลน์ โลกเปลี่ยน คนก็เปลี่ยน ผมพร้อมที่จะทำหน้าที่กระจกเงา สะท้อนปัญหาของท้องถิ่น และความต้องการของประชาชน การทำงานที่รักและถนัดคือการสร้างโอกาสที่ดีที่สุดของตัวเอง ทีมรวมพลังชาวรือเสาะให้โอกาสผม พร้อมเดินหน้าพัฒนารือเสาะไปด้วยกัน เรามีพันธกิจที่จะต้องทำเพื่อท้องถิ่น เมื่อได้รับความไว้วางใจ เข้าสู่สภา ในนามตัวแทนของประชาชน โปรดให้โอกาสผม เลือก ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ เบอร์ 9 เบอร์ 9 เขต 1 ผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตำบลรือเสาะ
เพราะความเมตตา พี่น้องมีให้ ดังกำลังใจ ให้ผมสู้มา